สวัสดีค่ะ พบกับ Xenonmania นะคะ วันนี้เราพบกับ City 2020 นะคะ วันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนชุดไฟกับเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปวัดค่าแสงเดิมแล้วก็ดูค่าแสงเดิมก่อนนะคะ ประมาณ 500 กว่านะคะ ม่านของ Honda City 2020 นะคะ สังเกตว่ามันจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ มันบ่งบอกถึงว่าลูกแก้วมันมีปัญหาด้วย แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดไฟให้กับลูกค้าก่อนนะคะ รอบแรกนะคะ เราวัดค่าความสว่างได้ 500 ลักนะคะ หลังจากเปลี่ยนชุดไฟ F7 UV นะคะตลาด CAN bus นะคะรับประกัน 2 ปีนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูความสว่างนะคะ เพิ่มขึ้นไหมนะคะ เราจะวัดจากจุดที่สว่างที่สุดนะคะ ของม่าน cut off นะคะ จะอยู่ที่ 1,200 กว่าลักนะคะ แสดงว่าชุดไฟที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยถือว่าสว่างมากนะคะ ลำแสงของซีนอนนะคะ ก็จะพุ่งไกลมากกว่า 150 เมตร
สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาติดตั้งกับเราได้นะคะ ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย9นะคะ